มองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานๆไงมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อย ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกคนละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะเปียกคนละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะซิกจนใบหน้าของกูไม่เป็นมนุษย์แล้วมึงก็ยังเดินเข้ามาหนังตาสักกระตุกไม่หยุดเลยลองปล่อยมงคนเปียกไปจะดีกว่าเรื่องที่มันแล้วกันแล้วก็อย่าได้ค้างคาเดี๋ยวสองจะหาวันน้าไม่เตือนไม่ได้นะว่า
สวัสดีครับพบกับตั๊กอีกแล้วนะครับในช่อง MG ตี๋จัดหนัก วันนี้นะครับผมจะพาไปดูกันกับ MG5 ซึ่ง 10 ปีจะมีเพียงแค่ครั้งเดียวในวันนี้นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชั่นแล้วก็มีอะไรพิเศษในคันนี้บ้างตามตั๊กไปดูกันได้เลยนะครับ และ MG5 10 ปี Anniversary คันนี้มาพร้อมกันกับสี Crayon Grey ซึ่งจะเป็นสีพิเศษที่อยู่ใน MG5 คันนี้เลยนะครับราคาของคันนี้นะครับอยู่ที่ 589,900 บาทเท่านั้นนะครับเริ่มกันตั้งแต่ตัวด้านหน้านี้โลโก้จะฝังอยู่ในกระจังด้านหน้าซึ่งเป็นลาย signature ของในตัว MG5 10 ปีคันนี้เลยนะครับกล้องหน้าจะอยู่เหนือโลโก้ด้านบนนะครับตามตักไปดูในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างจะมีความพิเศษคือเราจะได้ล้อแม็กลาย 17 นิ้วนะครับ ล้อแม็กของเราเนี่ยในรุ่น 10 ปี Anniversary เราจะได้เป็นตัว Signature ซึ่งจะสลักคำว่า 10 ปี Anniversary ในตัว MG คันนี้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ด้านข้างของตัวกระจกนี้ของเราจะเป็นสีดำนะครับด้านล่างของตัวกระจกนะครับจะมีกล้อง 360 องศารอบคัน มองได้รอบข้างนะครับพร้อมกันกับมือจับนะฮะและเส้นสายที่เป็นลายเฉพาะเอกลักษณ์ของ MG 50 ปีคันนี้เลยนะครับ ในส่วนของ การเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันได้ที่ E85 เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมพามาดูทางฝั่งนี้นะฮะด้านหลังของตัว 10 ปี Anniversary เราจะมีอะไรกันบ้างนะฮะเราจะมีไฟท้ายซึ่งเป็น Quad LED นะฮะ4เส้นนะครับ ซึ่งเป็นลาย signature พิเศษของตัว 10 ปี Anniversary คันนี้โลโก้ของเราก็พิเศษเช่นเดียวกันก็จะเป็นสีดำ นะฮะ MG5 ของเราโลโก้เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะฮะ มาดูในส่วนของฝาท้ายหรือว่า ในส่วนของที่เก็บของกันบ้างนะครับของเราจะจุได้อยู่ที่380 ลิตรเลยทีเดียว นะครับ ตอนนี้นะครับ เซ็นเซอร์นะครับของเราก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกทางด้านหลังก็จะมี2ข้าง มาพร้อมกันกับไฟทับทิมเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองรถใช้งานใช้ง่ายใช้สะดวกแล้วก็เครื่องดีพิมพ์นิยมผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะฮะ ล้อหลังของเรานะครับจะมีดิสเบรก นะครับ2ด้านนะครับ รัดยางอยู่ที่215 50ขอบอยู่ที่17นิ้วนะครับให้ความเรียบหรูดูสง่ามากขึ้นเดี๋ยวตามตักไปดูกันเลยนะครับว่าใน MG 50 ปี Anniversary คันนี้จะมีอะไร และออปชั่นที่ดีกันบ้างนะครับผม เริ่มกันตั้งแต่เบาะสีดำด้ายแดงที่มาจากโรงงานนะครับพร้อมหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับช่องวางแก้วน้ำ2แก้วมาพร้อมกับเบรกออโต้โฮนะครับและ multifunction ที่พวงมาลัยเลยนะครับหน้าจอกลางของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 12.3 นิ้วกันเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวตามตักไปดูทางด้านหลัง ที่นั่งตอนหลังนี้นะครับเราจะได้เบาะสีดำเย็บได้สีแดงแบบนี้นะครับตรงกลางตรงนี้จะมีส่วนในส่วนของผ้านิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ลื่นในเวลาที่เราโดยสารนะครับ แล้วก็สีแดง signature ตรงนี้เราจะได้ตรงเบาะพนักพิงนะฮะเดี๋ยวผมตามไปดูในส่วนของตัวการพับเบาะนะฮะเพื่อใส่สัมภาระนะฮะของเราในรุ่นนี้นะครับจะพับอยู่ที่ 100% นะครับฮึบ นี่แบบนี้เลยนะครับ นะครับสำหรับ ลูกค้าที่ใส่สิ่งของสัมภาระที่เยอะขึ้นนะครับเราจะพับเบาะได้แบบนี้เลยนะครับ 100% นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของ ความสะดวกสบายของแอร์ตอนหลังนะครับจะมีให้1ช่องพร้อมกับ USB Type A และช่องใส่ของที่อยู่ทางด้านล่างด้วยนะครับตรงประตูนี้เราจะได้เป็นแบบเบาะหนังสีดำด้ายแดงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ได้ลาย signature แบบนี้นะครับพร้อมกับลายสปอร์ต ด้วยนะครับพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำที่อยู่ด้านหลังลำโพงนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางสะดวกปลอดภัยนะครับแล้วในบนพวงมาลัยของเรานะครับตรงก้านปัดทางด้านซ้ายนะครับเปิดปัดซ้ายปุ๊บเราจะมีกล้อง360องศาที่แสดงสถานะของตัวรถยนต์รอบๆคันของเรานะครับ นี่แสดงด้านข้างด้านขวานะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับในขณะที่เราถอยจอดนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ หรือว่าแสดงเป็นแบบ 3D ก็ได้นะครับว่ามีอะไรอยู่รอบๆของเราบ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับการปัดด้านล่างนะครับจะแสดงถึง Cruise Control นะครับหรือว่าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติในขณะที่เราขับขี่ด้วยนะครับด้านซ้ายนะครับแสดงถึงด้าน ความเร็วของเรานะครับว่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับด้านขวาจะเป็น แสดงสถานะของรอบของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็นาฬิกานะครับหน้าจอตัวนี้ก็จะควบคุมในส่วนของการเซตแล้วก็ติดเซตหน้าจอนะครับรวมไปถึงการ Speed Warning นะครับแล้วก็ Next Service ตัวนี้จะเข้าทุก 10,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว นะครับ ตรงด้านหน้านี้จะแสดงสถานะรถยนต์ของเรานะครับแล้วก็จะเตือนเบาะที่นั่งผู้ขับขี่ว่ารัดเข็มขัดแล้วหรือยังนะครับ หน้าจอ multifunction นะครับแสดงการรับโทรศัพท์ได้เพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับรวมถึงการใช้ระบบ iSmart สั่งงานด้วยเสียงได้ภายในตัวรถของเรานะฮะสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการติดกล้องรถยนต์นะครับด้านหน้าเนี่ยของเราจะมี USB Type A ที่ติดอยู่บนด้านหน้าของตัวรถยนต์เลยหรือว่ากระจกรถยนต์ของเรา นะครับตรงนี้ง่ายๆก็คือว่าสามารถเสียบกล้องแล้วคือใช้ได้เลยนะครับจะมีไฟเลี้ยงที่ตรงนี้แล้วปุ๊บเราก็ติดกล้องแสดงสถานะของตัว ด้านหน้ารถยนต์ได้เลยนะฮะตัวด้านซ้ายและขวาของเราจะมี USB และ Type A ทั้งหมด2ตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเบรกนะครับเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นเบรกแบบ Auto Hold นะครับในตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับเกียร์ของเรานะครับจะเป็น CVT นะครับระบบสายพาน ซึ่งใช้ในรถยนต์ 1,500 ซีซีปกติเลยนะครับดูแลรักษาง่ายแค่เปลี่ยนรอบตามปกติเท่านั้นเอง นะครับช่องวางแก้วน้ำในตัวคอนโซลของเรานะครับจะมีทั้งหมดอยู่2ช่อง นะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีตัวลังแก้วให้ด้วยนะฮะน้ำจะได้ไม่กระชอกในขณะที่เราขับรถนะฮะรวมไปถึงที่เท้าแขนสามารถเก็บของได้ นะครับ ในนี้นะครับมาพร้อมกับยางกันลื่น ภายในช่องเก็บสัมภาระตรงช่องเท้าแขนด้วยนะครับทำให้การเดินทางเนี่ยเรียกง่ายๆว่าในขณะที่เราจับตัวนี้เรียกง่ายๆว่าพอดีกับศอกของเราเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในตัว MG 50 ปี Anniversary คันนี้นะครับเราจะได้เครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft 1,500 cc นะครับ4สูบแถวเรียงนะครับเป็นเครื่อง DVVT นะครับจะให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง115แรงม้านะครับแรงบิดของเรานะครับจะอยู่ที่150แรงบิดนิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับความประหยัดน้ำมันของเรานะครับจะอยู่ที่ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะให้ ความประหยัดน้ำมันของลูกค้าสูงสุดเลยทีเดียวสำหรับในตัวโปรโมชั่น MG 50 ปี Anniversary คันนี้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0% หรือว่าดาวเพียง0 บาทให้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อโปรโมชั่นกับตั๊กหรือว่าดูช่องทาง MG ตี๋จัดหนักอยู่ พิเศษนะครับของแถมอีก20รายการนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามตั๊กและทีมงานตี๋จัดหนักได้ในโปรโมชั่นคันต่อไปเลยนะครับ
หน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานๆไงมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกของคนละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะเปียกของคนละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะซิก